ขอบคุณประชาชน
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลบ้านปลวกแดงที่เคารพรักทุกท่านในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นสุวัฒน์บุตรนามดีนายกเทศมนตรีตำบลบ้านปลวกแดงพร้อมสททีมพลังใหม่ทั้งสองเขตยกทีมต้องขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ขอบคุณที่ทุกท่านได้สละเวลาอันมีค่าออกไปใช้สิทธิ์เลือกเราเข้ามาทำงานสุวัฒน์บุตรนามดีนายกเทศมนตรีตำบลบ้านปลวกแดงพร้อมสททีมพลังใหม่ทั้งสองเขตยกทีมจะขอทำงานทดแทนเพื่อตอบแทนทุกคะแนนที่มอบให้ขอบคุณจากใจจริงมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณอีกครั้งด้วยความจริงใจจากสุวัฒน์บุตรนามดีนายกเทศมนตรีตำบลบ้านปลวกแดงพร้อมสททีมพลังใหม่ทั้งสองเขตยกทีม
ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่ช่วยกันร่วมมือคราวนี้ พี่น้องชาวเทศบาล